สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสูตรนะครับใน Google Sheet หรือไม่ก็ Excel นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในการสร้างเลขลำดับอัตโนมัตินะครับ ซึ่งข้อดีของวิธีที่จะที่จะแนะนำนี้ก็คือนะครับถ้าข้อมูลแถวใดแถวหนึ่งนะครับถูกลบทิ้งนะครับลำดับนะครับก็จะไม่แหว่งนะครับก็คือมันก็จะเรียงลำดับเหมือนเดิมนะครับมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยสมมติว่าเราอยากใส่เลขลำดับตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็มักจะทำแบบนี้นะครับก็คือหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นะครับกด Ctrl แล้วก็ลากนะครับไปถึงสุดท้ายนะครับมันก็จะได้โอเคนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับมีการลบนะครับสมชัยทิ้งอย่างเงี้ยสมชัยทิ้งอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยผมจะลองลบดูนะครับนี่นะครับเลขเจ็ดก็จะหายไปเห็นไหมฮะ ทีนี้นะครับวิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะมาใช้เทคนิคการใส่สูตรนะครับ โดยนะครับเอาเคยเอามาที่ช่องนี้นะครับช่องที่เราจะใส่เลขลำดับเลขแรกก็คือ คอลัมน์ที่สองนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับพิมพ์เท่ากับนะครับใส่สูตร สูตรที่ใช้ก็คือ sequence นะครับ seq อ่าเดี๋ยวมันขึ้นมาให้เองนะครับ แสดงผลตารางกิจของตัวเลขตามลำดับนะครับเราคลิกไปที่ sequence ก่อนนะครับมันก็จะเปิดวงเล็บขึ้นมาให้เรานะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่าเขานะครับ C O U นะครับแล้วก็เลือกเขา A นะครับเลือกเขา A อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเปิดวงเล็บขึ้นมาให้เราอีกนะครับ จากนั้นผมจะให้มันเขานะครับคอลัมน์ B นะครับที่อยู่ข้างๆนี่แหละนะครับคอลัมน์ B นะครับ ก็พิมพ์ตัว B นะครับอาจจะเริ่มจาก บี สอง เป็นต้นไปนะครับแล้วก็โคลอนนะครับใส่เครื่องหมายโคลอนแล้วก็ B นะครับก็คือทั้งคอลัมน์เลยนะครับเมื่อไหร่ที่มีการเพิ่มแถวเข้าไปมันก็จะนับไปเรื่อยๆทั้งทั้งทั้งคอลัมน์เลยนะครับ บี สอง โคลอน B นะครับแล้วก็ปิดวงเล็บเขา A นะครับแล้วก็ปิดวงเล็บ sequence นะฮะ จากนั้นกด enter ครับ ปังนี่นะมาแล้วนะครับมันก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปถึงสิบสองนะครับ ทีนี้ผมจะลองลบนะครับลำดับที่เจ็ดสมชัยดูนะครับ คลิกขวาลบแถว นี่นะครับ เลขลำดับนะครับสมฤดีก็จะขยับขึ้นมาอยู่ลำดับที่เจ็ดนะครับแทนสมชัยที่ลบไปเห็นไหมครับคนสุดท้ายก็จะเป็นคนที่สิบเอ็ดนะครับมันจะไม่แหว่งนะครับอันนี้คือข้อดีของการใช้นะครับสูตรเท่ากับ sequence เขา A นะครับแล้วก็ระบุคอลัมน์นะครับ ยังไงก็ไปลองใช้วิธีเทคนิคนี้นะครับในการใช้งานกับ Excel หรือว่า Google Sheet นะครับมีประโยชน์มากครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ